Coach Honda นะครับ วันนี้นะครับผมออกนอกสถานที่นิดหนึ่งนะครับ ก็จะยืนยันว่าจะใช้อุปกรณ์ให้น้อยที่สุดนะครับ โดยวันนี้จะมีดัมเบลอยู่ สอง คู่นะครับ จะมาเล่นท่า decline นะครับ dumbbell press นะครับ โดยใช้ตัวเบาะนี้นะครับ แล้วก็จะเล่นนะครับในส่วนของ Arnold Press นะครับ ได้หัวไหล่ด้านหน้าและหัวไหล่ด้านข้างพร้อมๆกัน นะครับ แล้วก็จะมาเล่นนะครับไหล่หลังนะครับ มาเล่นไหล่หลัง แล้วก็สุดท้ายก็จะเล่นเป็น one arm dumbbell row นะครับ เป็นช่วงบนทั้งหมด มาดูกันครับ ท่านี้นะครับผมจะโฟกัสนิดนึงเพราะว่าผมมีปัญหานะครับจากอุบัติเหตุนะครับอกฉีกนะครับทำให้ช่วงบริเวณเนี่ยฮะจุดเกาะต้นตรงนี้นะครับมันขาดไปนะครับมันแหว่งไปนะครับ ก็เลยจะให้ตรงนี้มันเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยแก้ไขด้วยท่า decline press ซึ่ง decline press นี่แหละครับทำให้ผมหน้าอกฉีกนะฮะวันนี้จะเล่นต่อ มาดูกันครับ สังเกตนะครับมุมองศามันจะลาดลงไปนะครับ มันจะเน้นในส่วนของอกด้านล่าง ผมจะพยายามลงให้กว้างที่สุดนะครับ นะครับ decline press แล้วนะครับ เราจะมาตามด้วยท่านะครับ dumbbell fly นะครับ โดยใช้มุมองศาเป็น decline นะครับ มาดูกันครับ ท่านี้นะครับจะโฟกัสนะครับในส่วนอกด้านนอกนะครับ จะเป็นท่า isolate นะครับ ก็จะเน้นในอกด้านนอกเป็นหลัก มาดูกันครับ ท่านี้นะครับเล่นประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เล่นไปประมาณ สิบ ครั้งนะครับ เนื่องจากนะครับเป็น superset จากท่าแรกนะครับ เลยทำให้แรงค่อนข้างหมด นะครับ ต่อไปที่เราจะเล่นก็จะเป็นท่า shoulder Arnold press Arnold press ท่านี้นะครับคิดค้นด้วยนะครับอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เล่นแบบนี้ครับ ท่านี้จะแตกต่างจากท่า press ธรรมดานะครับที่ดันขึ้นตรงๆนะครับท่านี้จะมีจุดสตาร์ทอยู่อย่างนี้นะครับแล้วบิด ขึ้น นะครับจังหวะลงจังหวะบีบจะได้หัวไหล่ด้านหน้า ท่านี้ผมจะเล่นประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เช่นเดียวกันนะครับต่อด้วยท่าไหล่หลังบ้าง ตัวนี้นะครับจะคล้าย กับไหล่ข้างนะครับ side lateral นะครับแต่ว่าจะก้มลงมานิดหนึ่ง นะครับที่นิดนึงนะครับนะครับช่วงข้อมือเนี่ยจะไปด้านหน้านิดหนึ่งนะครับถ้าไปด้านหลังนี้นะครับจะโดนแลหรือว่าหลัง ท่านี้จะตอบสนองนะครับกับ น้ำหนักที่ไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าจำนวนครั้งหรือว่าจำนวน rep เยอะหน่อยนะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ต่อสุดท้ายนะครับกล้ามเนื้อหลังนะครับและ ตัวนี้นะครับจะเป็นท่า one arm dumbbell row นะครับ ท่านี้นะครับจะโฟกัสกล้ามเนื้อได้ดี นะครับกว่าท่า two arm นิดหนึ่งเพราะว่า two arm เนี่ยนะครับ จะไม่มีตัวค้ำยันนะครับจะทำให้ ภาระของหลังส่วนล่างทำงานมากขึ้นทำให้ใช้น้ำหนักได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่า one arm เนี่ยนะครับจะมีตัว ค้ำยันนะครับจะทำให้ นะครับรับน้ำหนักได้เยอะขึ้นด้วยครับ สลับข้าง ครับผมก็ นะครับท่านี้นะครับสำหรับ วิดีโอวันนี้สำหรับคนที่มีดัมเบลที่บ้านนะครับเพียงแค่คู่หนึ่งสามารถปรับน้ำหนักได้เนี่ยก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับวันนี้ผม Coach Honda ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ